แม่ ฉายาที่ว่าเพื่อไทยการละคร เพื่อไทยตระบัดสัตย์นี่ เขาไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะคะทุกคน ได้มาจากความสามารถล้วนๆ อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ หรือจะหาว่าไปกล่าวร้ายนะคะ ให้ข่าวเล่าเรื่องก็แล้วกัน แล้วก็ลองดูแล้วกันว่า ให้สัมภาษณ์คนละทิศคนละทางแบบนี้เนี่ยมันแปลว่าอะไรนะคะ ขอไปเริ่มต้นกันที่คุณหมอเชิดชัยกันก่อน อ่ะ คือประเด็นตอนนี้ประชาชนกำลังสงสัยว่าก่อนหน้านั้นมีการบอกว่าเพื่อไทยมีมติออกมาในการรับรายงานนิรโทษกรรมที่อาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยเป็นประธาน จะไปคว่ำได้ยังไง นั่นเสียหน้าหมดหน้าแหกหมดเพราะอาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยเขาเป็นประธานนะ แต่ผลที่ออกมาอย่างที่เราเห็นกันใช่ไหมคะว่า รับรายงานแต่ไม่รับ ข้อสังเกต อืม แบบนี้ก็ได้ด้วยหรอเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทางคุณหมอเชิดชัยเป็นหนึ่งใน สิบห้า คนมั้ง เอ้ย สิบเอ็ด สิบเอ็ด หรือ หรือ สิบห้า เนี่ย ก็เอาเป็นว่า สิบ กว่าคนก็แล้วกันนะคะ ของเพื่อไทยนะ ที่รับทั้งรายงานและข้อสังเกต แต่อีก หนึ่งร้อยสิบห้า คนเนี่ย ที่เหลือเนี่ย รับรายงานแต่ไม่รับข้อสังเกต มาฟังคุณหมอเชิดชัยกันหน่อยว่าตกลงเรื่องมันเป็นมาเป็นไปยังไง แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูถึงความคนละทิศคนละทางของเพื่อไทย คุณหมอเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะคะว่า เอิ่ม หลังจากที่ประชุมสภามีมติไม่เห็นชอบข้อสังเกตรายงานการศึกษาแนวทางการตราพรบนิรโทษกรรมของคณะกรรมาธิการเนี่ย คุณหมอก็ได้คุยกับอาจารย์ชูศักดิ์นะ ซึ่ง ก็งงค่ะ อืม คุณหมอเชิดชัยและอาจารย์ชูศักดิ์งงว่า เอ้า แหกกติกากันหมดเลย อืม ทำไมจึงเป็นเช่นนี้นะ คุณหมอชลน่านไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว เราก็ไม่ว่าอะไรนะ แต่คนอื่นกลับลงมติไม่รับหมด เออ ก็งงเป็นไก่ตาแตกสิคะว่า เอ้า ทำไมมันแหกอย่างนั้นล่ะนะ ก็เลยถามต่อว่า เอ้า คุณหมอคะ แล้วอย่างนี้จะต้องมีการคุยกันในพรรคเพิ่มเติมไหมล่ะคะเนี่ย คุณหมอก็บอกว่าจะมีการประชุมพรรควันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ คงจะต้องเสนอเรื่องนี้ในที่ประชุมพรรค เพราะจะมีเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมที่จะเข้าสู่การประชุมสภา สมัยหน้าอีก สี่ ฉบับอยู่แล้ว ไม่พูดวันนี้วันหน้าก็ต้องพูดอยู่ดีนะ จะได้นำสิ่งที่กรรมาธิการศึกษามาเป็นแนวทางว่าอะไรเหมาะสมหรือแบบไหนก็ว่ากันไป ถามว่าแล้วมองยังไง กับการที่สสของพรรคเนี่ยไม่เห็นด้วยกับข้อสังเกตรายงานนี้ คุณหมอเชิดชัยพูดได้แบบ เท่มากนะคะ คุณหมอบอกเลย เขาขี้ปอด อืม นี่พูดแบบเกรงใจกันแล้วนะคะ คือถ้าไม่เกรงใจว่าเป็นคนในพรรคอาจจะแบบ เขาขี้ขลาดตาขาวหรืออะไรก็ว่าไปนะอันนี้บอกคุณหมอบอกขี้ปอดนะ ผมมองว่าเรื่องแบบนี้ต้องกล้าหาญหน่อยเออเพราะเป็นเรื่องที่หากจะไปพูดที่อื่นก็ไม่เหมาะต้องพูดในที่เปิดเผยและต้องใช้ความระมัดระวังไม่ใช่ว่าเราไปพูดเรื่องสถาบันเพียงแค่เราจะดูว่ามีแนวทางใดที่จะช่วยผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่ได้เกี่ยวกับสถาบันแต่คนกลับเข้าใจผิดว่าจะไปยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมันไม่ใช่ซึ่งในรายงานกรรมาธิการดูแล้วก็มีตั้งแต่พวกที่ทำซ้ำอาฆาตมาตร้ายจริงๆนะคือประเภทนี้มันก็มีนะคะแต่มีอยู่ไม่กี่คนนะแต่ส่วนใหญ่เราก็ควรนิรโทษกรรมให้เขาได้กลับไปเรียนหนังสือโดยมีเงื่อนไขว่าอย่าไปทำผิดอีกภายในกี่ปีเนี่ยก็ว่ากันไป ถามว่ามองว่าเพื่อไทยควรเสนอร่างประกบเข้าไปด้วยไหมนะคะอ่ะเรื่องเสนอร่างก็ว่ากันไปแต่พอยต์ของคลิปนี้แอนจะพามาดูความ คนละทิศคนละทางนะ คุณหมอบอกว่าเขาแหกมติถูกไหมคะ แต่มาดูที่คุณนพดลปัทมะ นะก็สสเพื่อไทยเหมือนกันซึ่งอยู่ในโหมดอยู่ในกลุ่มหนึ่งร้อยสิบห้าคนนะคะที่โหวตไม่ไม่ไม่รับข้อสังเกตของรายงานนี้ คุณนพดลบอกว่า อืม ญัตติเนี้ยเสนอโดยเพื่อไทยมีอาจารย์ชูศักดิ์เป็นประธานทำไมสสเพื่อไทยโหวตไม่เห็นด้วยกับข้อสังเกตนะ อืมเขาให้เหตุผลอย่างนี้ค่ะหนึ่ง รายงานผลการศึกษาของกรรมาธิการแบ่งเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งคือตัวรายงานและส่วนที่สองคือข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการอันนี้รู้อยู่แล้วนะคะส่วนที่หนึ่งเป็นรายงานเนี่ยสภาเพียงแค่รับทราบโดยไม่ต้องลงมติ เอออ๋อ เหรอรับทราบโดยไม่ต้องลงมติ ขณะที่ส่วนที่สองเป็นข้อสังเกตเนี่ยนี่ที่มันเป็นปัญหานี่แหละนะคะต้องมีการลงมติว่าจะเห็นชอบหรือไม่แม้สภาโหวตไม่เห็นชอบกับส่วนที่สองซึ่งเป็นข้อสังเกตตัวรายงานส่วนที่หนึ่งนั้นถูกรับทราบโดยสภาไปแล้วตามกฎหมาย พรรคเพื่อไทยไม่เคยมีมติให้สสของพรรคโหวตไปทางใดทางหนึ่ง ซึ่งผลปรากฏว่ามีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าคนโหวตไม่เห็นด้วยกับข้อสังเกตซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของสสแต่ละคนซึ่งมีเหตุผลแตกต่างกันไปอาจารย์ชูศักดิ์เป็นผู้อาวุโสไม่ได้น้อยใจใดๆอืมฟังแบบนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างคะว่า เออนี่ก็สส กันทั้งนั้นผู้ทรงเกียรติเขาคุยกันไม่รู้เรื่องหรอคะว่าตกลงอ่ะมันเป็นมติหรือมันไม่ได้เป็นมติ แล้วผลออกมาแบบนี้อ่ะจะให้ประชาชนคิดยังไงล่ะคะ